สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี 2567 ณ แปลงใหญ่ข้าวตำบลโพธิ์แทน อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ในวันพฤหัสที่ 25 มกราคม 2567 โดยนายสราวุธ สุวรรณจูฑะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี 2567 นายมงคล ยี่ลำ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดนครนายก กล่าวรายงานการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ปี 2567 ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้หน่วยงานต่างๆ บูรณาการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ ในการนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือที่เรียกกันว่างาน Field Day เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรดำเนินการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ ให้หน่วยงานต่างๆ มีการให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ รวมทั้งเป็นการเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จัก และใช้ประโยชน์จากแปลงต้นแบบที่มีอยู่ในพื้นที่ และเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยมีแนวคิดในการถ่ายทอดความรู้แบบเห็นของจริง เลือกชนิดสินค้าให้สอดคล้องกับสินค้าแปลงใหญ่ ได้แก่ข้าว ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรกรที่สำคัญชนิดหนึ่งของจังหวัดนครนายก กิจกรรมในงานประกอบด้วยสถานีเรียนรู้จำนวน 4 สถานี ดังนี้ สถานีเรียนรู้ที่ 1 การตรวจวิเคราะห์ดินและการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยได้วิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินนครนายกให้การถ่ายทอดความรู้ สถานีที่ 2 การทำนาแบบเปียกสลับแห้ง เพื่อใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และใช้น้ำได้ตามความต้องการของข้าว โดยวิทยากรจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดนครนายก สถานีที่ 3 ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร และการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายวัสดุการเกษตร วิทยากรจากกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก สถานีที่ 4 เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร วิทยากรจากวิทยาลัยเทคนิคนครนายก และบริษัทแอโร่กรุ๊ป 1992 จำกัด ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วยเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครนายก และผู้เกี่ยวข้องประมาณ 200 คน โดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนการจัดงานเป็นอย่างดี จากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงภาคีเครือข่าย ในอำเภอองครักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพแทน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สถาบันเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลโพแทน อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก